สวัสดีครับ FC สาวหน่อย FC หล่าอุ๋งอิง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแท็กซี่หลงทาง ชาแนล สัปเหร่อ ป๋องๆแน่เด้อ พี่น้อง มื้อนี้เกิดหยังขึ้นครับพี่น้อง เกิดหยังขึ้นกับอีหล่าอุ๋งอิงครับพี่น้อง โอ้โห ผมเห็นแล้วแบบสุดอีหลีครับพี่น้อง ไปเบิงสักหน่อยครับพี่น้อง ไปเบิงสักหน่อยครับ
โอ้ โอ้ ฮะ
ถิ่มพญาซ้อไปใส่ละ พี่นุ้ยแล้วถิ่มไอ้ซ้อไปใส่ละ
สวัสดี โอ้ ตั้งกล้องทุกคน วู้ มาแล้ว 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 ถึงบ้านแล้วนะครับผม เฮงเฮงรวยรวย เฮงเฮงรวยรวย แม่กาโม่ก็มา อู้หู
โอ้ย ลูกสาวฮอดบ้านแล้ว เราวนตั้งแต่เช้าๆ
โอ้ แม่กาโม่ก็มาดีใจมากเลย สุดยอดเลย
แม่กาโม่ก็มา
โอ้
เดี๋ยวพี่นุ้ยกับพี่สอนนี่เราฮอดโรงพยาบาลไป
จอดนี่เลย
ยิงออกมาแล้วเพิ่นว่า
เบิ่งแล้วเป็นจั่งใดครับพี่น้อง บรรยากาศครับพี่น้อง บรรยากาศหยัง บรรยากาศในบ้านพ่อกานต์ชัยครับพี่น้อง พ่อกานต์ชัยอะ ผมเห็นบรรยากาศแล้ว โอ้โห มันคือสถานที่ท่องเที่ยวนะครับพี่น้อง มันบ่แม่นที่บ้านแบบธรรมดา มันเป็นแบบว่าคือสถานที่ท่องเที่ยว เบิ่งบรรยากาศแล้วมันเบิ่งดูดี มีแอบ มีแบบมันงามอะครับพี่น้อง จักสิว่าจั่งใดครับพี่น้อง คือทุกคนเนี่ยอยากไปเที่ยวแบบบรรยากาศแบบนี้ครับพี่น้อง บรรยากาศแบบพ่อบ้านพ่อกานต์ชัยนะครับพี่น้อง แล้วบ้านนะครับพี่น้อง ปลูกไว้ตรงกลางทุ่งนา แล้วก็มีสระล้อมรอบ มีสวนล้อมรอบครับพี่น้อง เบิ่งแล้วก็มันเฮ็ดให้เปิดหูเปิดตา มันเฮ็ดให้ตาสว่าง ตาและสดชื่น มันบรรยากาศอะครับพี่น้อง พออีหล่าไปถึงแค่นั้นล่ะครับพี่น้อง ทุกคนก็รอต้อนรับอีหล่า แล้วก็มีคนไปก็มีแม่ตาโมอีหยังนะครับพี่น้อง ไปนำเนาะครับพี่น้องเนาะ ไปนำแล้วก็เห็นแล้วก็พ่ออาชิตะเป็นคนขับนะครับพี่น้อง มื้อนี้พ่ออาชิตะเป็นคนขับ แล้วก็พ่อเอกเป็นคนนั่งมาพร้อมครับพี่น้อง ก็มาประมาณสามสี่คนห้าคนนะครับพี่น้องเนาะ ประมาณนี้ มาหลายอยู่มื้อนี้ ก็นี่แหละครับพี่น้อง ก็อยากสิมาเว้ามาคุยก็คือ บ้านการพ่อกานต์ชัยเนี่ยแหละครับพี่น้อง บ้านพ่อกานต์ชัยนี่ บรรยากาศมันไหอีหลีครับพี่น้อง ไหอีหลี ยอมรับว่ามันสุดยอด สุดยอด สุดประทับใจครับพี่น้อง เนี่ยเบิ่งตรงนี้อีกเทื่อนึงครับพี่น้อง เบิ่งตรงนี้อีกเทื่อนึง เห็นแล้วทุกคนสิฮ้อง โอ้โห เบิ่งเนี่ย คือพ่อกานต์ชัยถ่ายนะครับ ภาพนี้ครับพี่น้อง เบิ่งให้เบิ่งครับพี่น้อง
400,000 3-4 แสนก็เลยว่า เอ้ากระทมทีว่ะกระทมทีก็มันเป็นแสนเนาะก็เลยว่าเอ้าเฮ็ดเพื่อนละแสนสองแสนเลยเฮ็ดสวนกว้าง
อืม
ก็เป็นตาอยู่ เลี้ยงปลาเลี้ยงปูเลี้ยงปลา แต่พ่อ ของอิงเขามาฮอดดีเอ้ย
ป่งดงเลย
บ่เคยมีเงินล้านก็มี บอกตรงๆเลยนะบอกตรงนี้เลยนะว่า ห้ามประมาทเด็ดขาดลูกสาวน่ะ ห้ามประมาทเพราะว่ามีเงินล้านเพราะบอสโจเพราะอุ๋งอิง
อืม
เอาคือเบิ่งว่า คลิปหนึงอ่ะ อุ๋งอิงเข้ามาใหม่ๆนะอุ๋งอิงแลนผ่านปุ๊บ170,000 180,000วิวไหม เคยได้สูงสุด380,000
คลิปเดียว
ไม่
วันหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
ถ่ายคลิป
380,000พี่น้อง
เอาบอกไปเลยเอา
อ่ะ
เคยแบบ380,000หลังจากนั้นก็ ยืนพื้นอยู่200,000 200,000 200,000คุณมีเงินเก็บเป็นล้านสองล้านเนาะ ล้านสองล้านเพราะ ถ่ายคลิปอีหลาเด้ แล้วก็ FC support นำ อันนี้กล้าพูดได้เลยว่า มีทุกวันนี้เพราะบอสโจเพราะองค์อิงเพราะสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไม่เคยคิดว่าจะมีหลัง
เนี่ย เบิ่งแล้ว คือว่าง่ายๆมันบ่แม่นบ้านธรรมดาเด้ครับพี่น้องมันบ่แม่นบ้านธรรมดามันเป็นบ้านแบบว่าเป็นหอพักแบบที่สถานที่แบบ ท่องเที่ยวที่ใหญ่ๆที่หรูหราประมาณนั้นครับพี่น้องเบิ่ง จัดต้นไม้และปลูกแล้วก็มีเต็นท์มีแบบพร้อมต้อนรับแขกนะครับพี่น้องเนาะโอ้โหผมเห็นแล้วผมอยากไปหาครับอยากไปบ้านพ่อกานต์ชัยอ่ะสักมื้อหนึ่งผมต้องได้ไปครับพี่น้องเมื่อเหตุใดที่ผมยังติดตามอีหล่าอุ๋งอิ๋งยัง ถ่ายอีหล่าอุ๋งอิ๋งอยู่แบบนี้จังไดผมก็ สักมื้อหนึ่งอะครับพี่น้องต้องรุ่นไว้มื้อหนึ่งต้องได้ไปครับพี่น้องเนาะมื้อหนึ่งนี่แหละครับพี่น้องเห็นแล้วแบบว่าโอ้โหดีใจเนาะ คือเว้าง่ายๆนะที่ดีใจกับพ่อกานต์ชัยนะครับพี่น้องคือเว้าง่ายๆพ่อกานต์ชัยก็เว้าว่าบอกว่าที่ได้มีมื้อนี้เพราะหยังครับพี่น้องเพราะบอสโจเพราะ สาวน้อยก็องค์สาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือเพราะอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่แหละครับพี่น้องถึงได้มีมื้อนี้เกิดขึ้นครับพี่น้องเพราะหยังถึงได้ครับพี่น้องก็ได้ถ่ายคลิปนำล่ะครับพี่น้องนะก็คือพ่อโจเป็นคนพาเฮ็ดแม่นบ่ครับพี่น้องพาเฮ็ดแล้วก็มาจนเฮ็ดมาเรื่อยๆมาเรื่อยจนมาถึงอีหล่า จนมาถึงอีหล่าแล้วก็พ่อกานต์ชัยก็ได้ถ่ายอีหล่าจังซี่เนาะพี่น้องเนาะได้ถ่ายอีหล่าแล้วก็เห็นแบบว่าเนี่ย ได้มีคนเบิ่งมี FC มีติดตามมีคนแบบ สนับสนุนนำสินะพี่น้องนะที่ว่าที่พ่อกานต์ชัยว่านั่นล่ะครับพี่น้องที่พ่อกานต์ชัยเว้านั่นล่ะครับพี่น้องเนี่ยดีใจครับพี่น้องดีใจกับพ่อกานต์ชัยดีใจกับ ทุกคนที่ได้ถ่ายเห็นบ่ครับพี่น้องทุกคนในวงนี่ มันบ่แม่นแค่ค่า ลำเด้ครับพี่น้อง มันบ่แม่นแต่ค่าไปลำเด้ มันได้ค่าถ่าย YouTube ช่องทุกช่องทุกที่ที่เฮ็ดขึ้นที่สร้างขึ้นมาเนี่ยเฮ็ดให้ทุกคนน่ะมีรายได้ ซอยแบบเพิ่มเติมจากที่ว่าค่าจ้างหมอลำนี่แหละครับพี่น้อง ทุกคนถึงอยากมาอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพราะหยังเพราะมันมีผ่านการถ่ายคลิปเกิดขึ้นแล้วมีคนติดตามเร็วครับพี่น้อง เอาง่ายๆใช้เวลาบ่จักมื้อนี่สามารถสร้างรายได้ได้ มันบ่แม่นง่ายๆดอกครับพี่น้องคันเฮาไปหม่องอื่นเมืองอีหลีๆนี่ถ้าเฮาไปเฮ็ดเองเนี่ยปี2ปีก็บ่ได้ครับพี่น้อง แต่หม่องเนี่ยทุกคนที่เข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยนี่สามารถสร้างรายได้ภายในเดือนเดียวเนี่ยสร้างได้เลยครับพี่น้องคันเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยนี่นี่แหละคือ ที่ว่ามัน เขาเอิ้นหยังไงครับพี่น้องเอิ้นประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นกับ คนที่เฮ็ด YouTube ที่ติดตามวงสาวน้อยหรือติดตามอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่มันเกิดขึ้นแล้วครับพี่น้องมันใช้เวลาใดเดือนเดียวสามารถสร้างรายได้ได้สำหรับคนที่มาอยู่กับวงสาวน้อยนี่แหละที่เฮาเห็นอยู่เป็นแบบนี้ครับพี่น้องเป็นแบบนี้อีหลีผมเชื่อครับผมเชื่อครับผมเชื่อผมเพราะว่าผมเห็นตลอดว่า มันติดตามผมก็เห็นตลอดว่าทุกคนเนี่ยมีรายได้จากตรงนี้นี่แหละครับพี่น้องแล้วก็จุดเด่นก็คือต้องถ่ายอีหล่าอุ๋งอิ๋งครับพี่น้องคนสิเบิ่งหลายกว่าหม่องทุกหม่องครับพี่น้องเว้นก่อนเว้นของพ่อกานต์ชัยครับพี่น้องเพราะว่า FC ไปสนับสนุนหลายเพราะอันนั้นน่ะบ่ว่ากันครับพี่น้องถ่ายใดก็ได้เพราะว่าพ่อกานต์ชัยนี่มันมีคนสนับสนุนหลายมี FC อีหล่า FC อิงอิงน่ะคอย ไป สนับสนุน พ่อกานต์ชัยนะครับพี่น้องเนาะเพราะว่าพ่อกานต์ชัยเป็นพ่อหัวเรือใหญ่ของอีหล่าอุ๋งอิ๋งที่ได้เรื่องเกี่ยวกับมาไล่เอ่ยเรื่องหลายๆอย่างนะครับพี่น้องที่มาเอามาให้อีหล่าทุกคน FC ทุกคนก็เลยไปสนับสนุนคือผมเนี่ยเบิ่งแถบซุมือของพ่อกานต์ชัยนะครับพี่น้องคือมื้อนี้เนี่ยส่วนมากผมไปเบิ่งแต่ของพ่อกานต์ชัยได้หลายครับพี่น้องเบิ่งพ่อกานต์ชัยตลอดนี่แหละครับพี่น้องถึงสิบอกว่านี่แหละคือพ่ออีหล่าอุ๋งอิ๋งพ่ออันอาจจะเป็นคนที่3ของพ่อของอีหล่าจากที่ว่าพ่อแรกเนาะแล้วก็พ่อ2พ่อเอกแล้วก็พ่อกานต์ชัยนี่แหละแล้วก็พ่อนนท์อีกคนนึงที่พ่อ4คนนี่แหละที่อีหล่า ก็ฮักก็แพงมาตลอดมานำกันตลอดไปไสก็ไปนำกันตลอดนี่แหละครับพี่น้องเนาะจังใดก็อย่าลืมครับพี่น้อง เบิ่งจุดนั้นแล้วก็อย่าลืมว่าฝากมาเบิ่งแท็กซี่หลงทาง Channel ในเด้อครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับพี่น้องคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ FC สาวน้อย FC ลาวอินที่มาติดตามที่มาเบิ่งมาแย่งครับขอบคุณครับ